ผ่าต้อกระจกใส่เลนส์เทียม แต่พอเทียบกันข้างที่ใส่เลนส์เทียมเนี่ยชัดน้อยกว่าข้างที่เป็นเลนส์ธรรมชาติ ก็อันเนี้ยเบื้องต้นต้องให้คุณหมอที่ทำเนี่ยช่วยดูก่อนว่าเอ๊ะเราผ่าตัดเรียบร้อยดีมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หากทุกอย่างเรียบร้อยดีตาไม่มีปัญหาอะไรแบบเนี้ยก็แปลว่าตาเรายังดีมากๆนะคะ แปลว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยของเทียมในปัจจุบันเนี่ยยังไม่เก่งเท่าของที่เป็นธรรมชาติ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเลนส์ตาธรรมชาติของเราที่ยังดีอยู่เนี่ยปัจจุบันยังไม่มีอะไรสู้ได้นะคะเลนส์ตาเทียมที่เขาดีไซน์ให้มองใกล้ได้เพิ่มเนี่ยแบบนี้มองใกล้ได้เพิ่มก็จริงนะคะแต่ในการมองไกลในการมองคอนทราสต์เช่นสีเขียวบนพื้นหลังสีเหลืองหรือสีขาวบนพื้นหลังสีเทาเนี่ยแบบนี้จะไม่ชัดเท่าตาธรรมชาตินะคะรวมทั้งการมองเห็นกลางคืนเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดมากก็สรุปเลยก็คือหากตาเรามีปัญหามัวมองไม่ชัดอันนี้ต้องทำแน่นอนแต่หากตาเรายังดีปิ้งเห็นชัดแจ๋วกลางคืนที่ไกลไม่มีปัญหาแบบนี้อาจจะยังไม่เหมาะจะทำให้รอก่อนนะคะเพราะปัจจุบันยังไม่มีเลนส์ตัวไหนที่ดีเยี่ยมในเวลากลางคืนเท่าเลนส์ตาธรรมชาติของเราตอนที่ปกติค่ะ